I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
โอ้ทางออกบ่อนะครับทุกคน ทางรับโค้งด้วยนะครับนี่ รถมาหรือเปล่าครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง CEO ดั้มซิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นงานอีกหนึ่งวันนะครับทุกคนที่เราจะทำงานในบ้านนะครับวิ่งงานใกล้บ้านนะครับวันนี้จะลากผ่านหน้าบ้านผมด้วยนะครับ เราอยู่กับแมคโคร320 GC นะครับวันนี้ตัวใหม่ของเซียนิกนะครับ ก็ทำงานอยู่กับทีมงานเซียนิกนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็มีผมประเดิมคันแรกนะครับ เวลาก็วันนี้ก็ 8:20 น.นะครับ วิ่งงานใกล้บ้านก็ หักแล้วเหลือวันละ 2,000 นิดๆก็โอเคแล้วครับทุกคน น้ำมันก็ 1,000นะครับ งานใกล้ๆ กระจกหน้ารถจะมัวๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ล้างรถเลยครับทุกคน วิ่งงานอย่างเดียวนะครับ ก็ไปถึงบ้านก็เราก็ มีร้านขายของด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ ลงรถเสร็จแล้วก็ไปอยู่ร้านนะครับขายของ เห็นไหมครับดูบรรยากาศบ้านผมนะครับทุกคนที่แม่กาสานะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วนะครับ มีรถน้ำบริการครับทุกคนนะครับ เรามาบริการรถน้ำของเขานะครับ ระยะทางนะครับไปกลับก็ประมาณ3 กิโลถึง4 กิโลนะครับทุกคน ก็วิ่งงานตั้งเมื่อวาน1 วันแล้ววันนี้อีก1 วันก็ยังไม่ได้วัดกิโลเลยนะครับ เราชมกันไปยาวๆเลยนะครับทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับเพราะว่า ลากดินโคลนลากดินอะไรแบบนี้เราขับเองถ่ายเองมันไม่ได้ครับทุกคนนะครับเขาก็จ้างเราใช่ไหมครับ แล้วก็ จะลงถ่ายคลิปก็กระไรอยู่นะครับทุกคน ก็ อยู่กับรถไถ ของเสียสูตรด้วยนะครับวันนี้ เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับทุกคน ก็ชาวบ้านก็รดน้ำกันนะครับก็เกรงใจเหมือนกันนะครับทุกคนทำไงครับ ค่อยๆเอานะครับทุกคนวิ่งงานในหมู่บ้าน ช่วงกลางวันรถก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับแบบนี้ มันเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับบ้านผมนะครับเชิญทุกท่านท่องเที่ยวได้นะครับบ่อน้ำพุร้อนน้ำตกนะครับออนเซ็นนะครับมี ก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับพบปะกันนะครับกับช่อง CEO ดั้มซิ่งนะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามเยอะๆนะครับผู้ใดที่ รับชมอยู่และอยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือว่าต่างจังหวัดนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ เราจะ มีพิธาอีกหนึ่งคันนะครับ วิ่งร่วมกันวันนี้ก็จะใช้รถอยู่ประมาณ4คันประมาณนี้ครับทุกคน นะครับ ตอนนี้พิธาก็ยังไม่เอารถออกเลยครับ แต่เราก็วิ่งก่อนเลยนะครับทุกคน เนี่ย ยังไม่หือไม่อือเลยครับพิธานะครับ นี่นะครับนี่บ้านพิธานะครับทุกคน แล้วก็จะระมัดระวังรถด้วยคนด้วยนะครับ เฮ้ยคนเยอะจริงๆ ไปครับทุกคนตอนนี้เราก็จะใกล้จะถึงหน้างานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเสมียนนะครับทางคนเขียนตั๋วจะมาหรือยังนะครับ นี่ก็ถึงหน้าบ้านของผมแล้วนะครับนี่ก็เป็นร้านค้านะครับทุกคนนี่นะครับ อันนี้ร้านค้านะครับ ก็ <coughs> มี อีกหนึ่งธุรกิจนะครับยามทำเสริมนะครับทุกคน นี่ก็เราจะเข้าหลังบ้านผมแล้วนะครับนี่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 นะครับนี่ ไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นโรงรถนะครับทุกคนนี่นะครับ โรงรถบัวขาวนะครับ โอ้โหเสม็ดยังไม่มาเลยครับ เราจะทำยังไงเนี่ย ก็อันนี้ก็เป็นหน้างานนะครับทุกคน นี่นะครับเมื่อวานถมประมาณ100 กว่าดัมนะครับก็ได้ประมาณนี้เองนะครับจะสร้างบ้านก็ ยังพื้นที่ยังไม่พอเท่าไหร่นะครับ นี่เขาจะถมไปทางไหนต่อ อันนี้ไปถมมาทางใดต่อหมู ออกมาทางนี้แหละ ออกมานี่เลย หรือว่า ไปทางพุทธแหละ สะพานฮะนี่ อ๋อวางบนนี่แหละ ไล่พูดมาเลยบอล โอ้คนเขียนตัวมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ ถอยนะครับ ถอย ถอยแบบนี้ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับทุกคนดินมันแน่นหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นดินขี้โคลนอะไรอะไรเงี้ยเราต้องระมัดระวังหน่อย นี่ก็เป็นเราต้องเมื่อเขาให้เราดั้มอย่างนี้นะครับเราก็ดั้มอย่างนี้นะครับทุกคน ตัว ที่แปลงอย่างพลอย ที่แปลงอย่าง แปลงร้าน ทำสำรวจ ไปครับทุกคนเราไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดดู ตอนแมคโครเลยนะครับทุกคนนะครับพอขามาเมื่อกี้เราเห็นดูกันแล้วนะครับ เห็นนะครับทุกคนเราอยู่กับ Next Gen นะครับ 320 GC นะครับทุกคน ใส่ดิน4บุกี่ครึ่งนะครับไปแทบไม่เป็นเลยนะครับทุกคนบุกี่ 1.2 คิวนะครับรุ่นนี้ เครื่องยนต์4สูบนะครับ ตั้งแท่นอย่างดีเลยนะครับประจำการอยู่นะครับ อยู่แม่กาสานะครับของเซนิกนะครับทุกคน ไปครับทุกคน ถ่ายคลิปกำลังจะรู้เรื่องนี่ปล่อยรถแล้วครับทุกคนดินมันเต็มนะครับ เอาไป ทางออกก็ต้องดูรถดีๆนะครับเส้นทางการเกษตรนะครับออกเข้าออกหมู่บ้านของบ้านน้ำดิบนะครับ เส้นนี้นะครับที่จะไปออนเซ็นนะครับนี่ มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วครับทุกคนมันเป็นจุดลับด้วยนะครับเนี่ย ต้องดูดีๆหน่อยนึงโอ้ยรถมารถมา ใจเย็นใจเย็นพี่ บอกก็เกียร์1ไปเกียร์3เลยครับทุกคน ปรับเครื่อง175นะครับของเรา เที่ยวที่2นะครับทุกคน เกียร์6นี่จะไม่ได้ใช้เลยครับมันเข้าหมู่บ้านแล้วครับทุกคน <laughs> แม่คือว่าเกียร์5นะครับ นะครับจะเข้าในหมู่บ้านแล้วครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ด้านหลังรถพิธานะครับผมก็ต่อ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ เราก็ย้ายบ่อมาขุดตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับ ตั้งแท่นใหม่นะครับ โอ้เมื่อกี้ถอยชันมากเลยครับทุกคนมันลื่นนะครับ ดินมันยังไม่แน่นเพราะดินมันกำลังลอกหน้าดินไปใหม่นะครับ โอ้ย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 อะไร เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างล่างดูนะครับทุกคน นี่นะครับ ตั้งแท่นนะครับ320นะครับแคท320 GC นะครับทุกคน กำลังตั้งแท่นเลยนะครับ ใหญ่ดีนะครับพี่แคทของเรานะครับพี่แมวนะครับ ใส่เรื่อยๆครับทุกคนงานนะครับ รถวิ่งอยู่4คันนะครับแมคโครได้รอนะครับทุกคนใส่แค่4ตักเองนะครับ4ตักครึ่งนะครับทุกคน เต็มแล้วนะครับ5ตักก็ไปไม่ไหวแล้วครับทุกคน ไปครับทุกคนถึงเราแล้วไป มาแล้วครับนี่ เราจะถอยแล้วครับ ต้องเล็งให้ตรงทางที่พิธาออกมานะครับ ไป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  ไปไป แม่โคบีบแต่แล้วครับโอ้โห ถ้ามัน ลื่นนะครับในแบบเนี้ย ทางที่แบบกำลังลอกหน้าดินเป็นใหม่ๆมันจะลื่นนะครับ มันจะฟรีนะครับ ชมกันนะครับใกล้ๆ ใหม่ไหมครับ320 GC นะครับของเซียนิกนะครับทุกคน อุ้ย ฝุ่นครับทุกคนฝุ่นครับ เดี๋ยวเรารอฟังเสียงแตวนะครับ โอเคครับทุกคนไป ขับเองถ่ายเองนะครับอาจ จะกระตุกหน่อยอาจจะ สั่นๆหน่อยนะครับทุกคน อันนี้เป็นหลักโฉนดนะครับที่ดินนี่มีโฉนดนะครับขุดดินได้นะครับทุกคน ที่ถมอยู่ข้างหน้านู่นนะครับที่ขาวๆหน้านู่น แต่เราไม่สามารถลัดซื้อขับตรงไปได้นะครับเราต้องอ้อม ดูรถก่อนดูรถก่อน ก็งานก็ง่ายๆครับทุกคน ไม่มีโคลนไม่มี ขี้เลนไม่มีอะไรนะครับเหมือนกับที่บ่ออีกบ่อหนึ่งที่ผมไปเอานะครับโอ้โห ติดนี่มิดล้อเลยนะครับรถล้อมันจมนะครับ ตอนนี้ก็ลุงเนตรนะครับกำลังไป <laughs> ผจญภัยอยู่บ่อนั้นนะครับทุกคน ลุงเนตรดูคลิปนี้อยู่นะครับ โอ้โหพักพวกทีมงานกำลัง วิ่งกันอยู่ข้างนอกนะครับ แดดตอนกลางวันนี่ร้อนครับทุกคนตอนนี้แอร์เบอร์2นะครับ เบอร์1เอาไม่อยู่แล้วครับ วิ่งจนทางเป็นฝุ่นหมดแล้วครับทุกคน ต้องลดน้ำให้เขานะครับแบบนี้ ชาวบ้านตะโกนบอกนะครับ ลดน้ำให้หน่อยนะครับหม้อข้าวหม้อแกง <laughs> กินไม่ได้นะครับฝุ่นมันไปเกาะแล้วทุกคน โอ้ย งานนี้นะครับ รถเราก็รถดำเนาะไม่ใช่รถน้ำนะครับก็ต้องอยู่ที่เท่าแก่นั่นแหละครับ โอ้ช่างเอ็ม มาทำอะไรครับ อ๋อ นี่นะครับเคซี่บัตไทยแลนด์นะครับช่างเอ็มนะครับ รถลุงพักนะครับลุงพักอันนี้แม่จะเรา ชาวบ้านเอ้ยอย่ากดอย่าเกลียดกันเด้ออาชีพ โอ้นี่แมคโครบูมยาวนะครับนี่กำลัง ขนย้ายหินใหญ่เลยนะครับ ครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็ งานก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ทั้งหมด200กว่าเที่ยวนะครับ งานตรงนี้นะครับอยู่กับคูโบต้านะครับ9540เรียบร้อยนะครับนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยวันนี้ก็ทั้งหมด ได้30เที่ยวนะครับทุกคนนะครับผมวิ่งได้30เที่ยวนะครับ เก็บงานเรียบร้อยครับส่งงานเรียบร้อย
ไม่ใช่โอ้นะวันนี้
ว่าไปเลย
เอาจริงเลยอะ
บอก
กินอาหารนะ
<laughs> ฮะ
ได้เท่าไหร่
30
อันได้แหละ
โอ้ยแบบนี้หรอ
30
ล้อมกับมา
กว้างมาไหนไอ้ดูน้อยกว้างไหน
น้ำมันมาส่งวันนี้บอกอ๋อจะซื้อไปฮื้อ
หมาหมู ยก แกก็จะซื้อเหรอ
ก็
เอ๊ะไอ เวลาเนี่ยปล่อยลมมันหมดนี่อะไรวะ
อยู่ไหน
เบรกห้างก็
ใช่
ฮะ
ย่างไปลมหมด
เกียร์ไอ้คาระ
มันบ่มีเลย
พี่อ่ะ
กินเหล้าหรือเปล่าเดี๋ยวซื้อไป
เอาแก้วไอ้ยะ แล้วเอาถอยเอาเข้าเกียร์ถอยเอาแก้วไว้
อ๋อ
มันออกเกียร์ถอยไป
ไม่ได้ขำเลยใช่ป่ะต้องดำ ต้องดิ้นให้มันได้ตีหน่อยใช่ป่ะ มอลงคาดนะ
มอลงคาด
อืม
ดับเคียงซ้ำ เออดับเคียงมันมอลงคาดลมหมดอะ
ลมแก
นี่ถามนี่
แล้วเวลาเหรอแก้วไว้อะ
เออเจ๊ว่าแล้ว
เวลาออกเกียร์โอ้ยดับเลยนะ
ลูกยางคาดถูกคนนี่
เออ
เดี๋ยวนี้
ลูกยางคาดหน้าวงลอยดิ
แบบนี้
ไปที่ปั๊มลมไม่ใช่บอก
ปั๊มลมบอกอยู่
ไม่ใช่เกียร์นะ
ลูกยางส่งผลนี่ละ วันนั้นย่ำไปเนี่ยไปส่งเกียร์ครับเพิ่ง มีจับหน่อย
เวลาแก้วยาเวลาออก
ดูพี่หาครับ
โอ้ยดับเลยนะ
มันเข้าไปหาที่เก่าหมด เข้าไปหากระบอกหมด
ตัวบนป่ะ
เออบนนี่ละไม่เป็นถ้าแต่ลูกมันจะเยิ้ม บนนี่มันไม่เยิ้ม
แต่เอ็มน่ะตัวลูกนี่หรอ
ถ้ามันเยิ้มถ้ามันเยิ้มสักนี่นี่ตัวลูกแล้วเนี่ย
เราไปเที่ยวออกหน่อยอ่ะ
มันบอกออกนี่ตัวบนกะ
ตัวบนเหรอ ไม่ว่าเลยเนี่ย อ๋อ ทุกอย่างเป็นทุกอย่างได้ป่ะ
เดียวนะ
กับเป็นกับเดียวก็ได้เหรอ
นาทีเนาะ
เออ
ผมว่ามัน ออกตัวพวกยกดับเลยไม่
ซื้อไว้โดยตลอดมันก็เป็นซื่อๆเลยนะ
เออ อันนี้เหมือนว่าเขาบรรเทาเนี่ย
มาพูดคุยกันยามเย็นนะครับทุกคน
ลูกยางตัวล่างนี่แปลง
กลับซื้อของแต้มาเลยเนี่ย
ไปเที่ยวมัน
ฮะ
ไปซื้อของบริษัทมากล้ากระบอกกับแกนสปริงนั่นนะกับลูกยางนี่นะ2,800ได้ปีก็บ่ถึง สู้เปลี่ยนลูกยางนี่บ่ได้
เออเป็นไร
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
เออ
เสียกับฝั่งอะเนาะ
อย่างนี้อ่ะ ฮะ เอาลูกยางตกต้องลงนี่
เดี๋ยวเราตามไปดูครับตามไปดู เขาคุยกันเรื่องอะไรกัน
รู้หน่อยไปห้า
อ๋อ
อันนี้ก็บอกล่าง
บนเหรอ
บนอยู่นั่น
ลูกความ
อืม
ลูกยางกระบอกบนนี่
ลุงช่วงว่าเดือบนเนี่ย
อีปะเลอะปะเตอนี่
โอ้ยผมว่า
เออ
ลุงช่วงว่าเดือบนเนี่ยเอ๊ะไปใช้เปลี่ยนหรือพุทธนี่อ่ะ2,800หรือพุทธ
ปะเลอะปะเตอนี่
ลุงซ่อมได้ไหมหรือพุทธน่ะ
ได้เหรอ
ได้ก็บอก
อ๋อลูกยางเหรอ
ปั๊มตัวนี้
ลูกยางไปลูกยางคาดลูกยางปั๊มเบรกเออคาดลูกยางคาดตัวบน
อ๋อคาดตัวบน
ถ้าตัวรูปเนี่ย ถ้าตัวบนไม่เป็นกับ
เปลี่ยนกับลูกยางมาได้บอกไม่ได้เปลี่ยน
ไอ้ก็เอ็มว่าเปลี่ยนหมดลูกเลยอะไรอ่ะ ซ่อมมันเบิดเขาอยู่อ่ะ
อันนี้
ล่างเนี่ยอันนี้เกียร์มาไล่ไว้แล้วไม่สอบผมขึ้นมาใส่
นี่แสดงว่าซ่อมจนปิดแล้วเนี่ย
รุ่นหน่อยโอ้
ลุงภาคนี่ตั้งแต่
รถตกเก่ารถตั้งแก๊
เสี่ยงรถมากี่ก้อนแล้วผมลุงภาคอะ
ยางห่อดอยนี่ ยางอ่อน ยางอ่อนอ่อนโอ้โหนี่แล้วนี่เราตกความเหรอ ยางอ่อน
ไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วไปแล้วนะไปแล้ว
พอแล้วบอกแล้วนะจีน
นะ
เอาแบบหน้า
อ๋อปอ เดี๋ยวนี่เอาจะปิ๊กบอก
เดี๋ยวไว้ไปเอา มันลงเองในคนที่เรา ทั้งวันดูวิ่งไปเกียร์ในก้นเนี่ยไอ้เนี่ยในก้นนายเสียบตบยุบยับเลยอ่ะ ไม่อยากมากินเหล้าเที่ยวแล้วเนี่ย ไปเอาของโคตรเลยนะ
เออ
เขาถ่ายเอ็มแล้วเนี่ยเขาถ่ายมารับเบอร์มันมี
จะเลี้ยวเตี้ย จะเลี้ยวเตี้ย ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ